ซ้ำนี่บ่เขิงงัวแล้ว เจ็ดสิบสี่ก้อน ขนาดร้อยกว่าก้อนสองร้อยก็ยังเบิด เพื่อเพื่องถงนะนำ สบายดีพี่น้อง
มันต้องเกี่ยวต่ำให้ก็ได้หลายเกี่ยว
งัวยายเขียวไปใส่เบิดเลยงัวในคอกนี่คือเบิ่นเห็น สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง สิยัง
หาต้นนี้นะนี่
สิย่างไปหายายเขียวพี่น้องเอ้ย เจ้าเงินค่ากาแฟไปจ่ายให้เพิ่น
นี่อะไรยายเขียว
กาแฟสามถุง กาแฟอัน ดี วาย หั่นแหละพี่น้องหันมาด้วย หันมาอีกหน่อยนะ
โอ้ย
อีหยัง
เป็นหนัง
ปลาลงดูบัดนี้
อืม
สมมุติปล่อยดูปล่อยดูบ่ยังดอก
อืม
เกือบแล้วบ่ถือมา
อ้าของกระแลนน้ำหมาผม
เกือบมันอยู่เทิงพุ่นน่ะ
น้อยจะเหยียบแก้ว
อุ้มเอาอุ้มเอา
ครับข้าวที่นี่ โอ้ย
พี่จะไปไปทางหลังบ้านพี่เจ้า
ก้มลงก้มลง
โอ้ยเป็นพระอินทร์ นางออกมาก็คือเก่า ไปที่ผ่า
แล้วแรกข้างนอกเลยเนาะ นี่ทางนั้น
อืมก็งามอยู่ อ้าวยายเขียวหาย เห็นยายเขียวอยู่ในนี่
โจโจโจ ไม่
ปลามันย่าง
มันคือขี่มันก็ขี่แข็งๆเนาะ
เจ้าก็ว่าคือข่อยบ่
แองแองอยู่
ข่อยก็อยากถามเจ้าอยู่ว่ามิ้นขี้ในไส
นี่น้ำเจ้าบ่
บ้าบ่
ได้มาน้ำเจ้านี่
ข่อยก็ว่ามิ้น หรือว่าขี้ขี้ขี้เหี้ยบ่ว่าขี้เหี้ยก็สิบ่ฮู้โตเฒ่าปานนี่แหละ
ไอ้ยังพังแงกพังแงกมัน
เฮ้ยแล่นเลยแล่นเลย
มาแน่ มาแน่ มาแน่
ใจแล่นเกิบก็บ่ใส่ให้โอ้ย ให้ไม่สาดดิ โอ้มาส่องอีกเบิ่ง
มาแน่
เจ็ดแม่งเบิ่งมึงสิมาส่องบ่ดูให้แล่นเลย
ตาเนี่ยลูก ตาเนี่ยตาบอลเนี่ยตามาเนี่ย
แห้งแลน
จน จนน่ากระแตกบ่ได้มาข่วย นี่แก่เลย
เบิง
นี่เอา
ใจแลนและใจผู้
ล้ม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 
ไปแล้วมันจะมาหาขนมมันเดินมาแหลนไปมาสิแหลนไปได้พี่น้องนำมาสิพาไปเบิ่ง เบิ่ง โอ้ย หันดิเห็นบ่ เห็นบ่ เด็กน้อยสมัยนี้ หันดีนะ ใจมาไว้ใจ
ลงมา
มาไว้กำเอากำเอาแล้วนี่
เฮ้ยลูกตัวนี้
แล่นบาดนี้ เดี๋ยวได้จะไปใช้บาดนี้ ซ้อมซ้อม โอ้ยอย่าพัก
เด้อตกได้
อันนี้นะ แล้วมาเห็นอะไรบ้านี้ บ่ลอย เห็นอะไรบ้านี้การ์ด
มันกะ เมื่อคืนก็แจ้งทำมาเมื่อคืนแล้วเที่ยงคืน จะเสียเงินอยู่คือเก่า
โอ้ยเขาเขาห้ามมาแต่หา
มาสิจ๊ะ
น้องค่ำ
ไป
เจ้า
ไม่ได้ไปทางไหน เขาแจกมือ
ยายเขียวอยู่เทิงเฮือนพี่น้องเอาอาเตะอยู่เทิงเฮือน
กูว่าจะพูดจอกมานี้ ไอ้จักโล
เสียเพิ่นว่าให้เอามาให้น้ำเจหนวดเพิ่นว่า เขาก็จะมาให้น้ำเจหนวดศพละสามร้อยหกสิบบาทพี่น้องกาแฟน่ะเป็นเงินบาทนะ
เอาแต่พูดสี่บ้าง
คนไปใส่
ใจ มาแม่เห็นยังนี่
โอ้ยชีวิตตั้งเป็นสื่อที่โกงที่นั่นหนึ่ง
อ่ะกินกิน <laughs> ให้มันครบคนแต่ว่าเนาะมาสอง
เรามีน้ำใจน้ำใจเจ้าพี่แต่ว่า
เออ
ตันหมดรอบข้างมูได้พอคืน
จะปูยัง
ผู้สี่ผู้แปด ผู้แปด
เดี๋ยวให้ลูกเห็น
ผู้สี่เลยนะ ผู้สามก็
ได้เจหนวดมาเผาห่านให้พี่น้องยายเขียวขึ้นอยืนมาเตะช่วงใส่แม่เพิ่นไปธุระ
ผู้น้อยบ่ได้แต่ผู้สามหมอ ผู้ใหญ่อะนะ ถ้าเราตอบมาอยู่ค่าตัวใหญ่โลด แป้นบ่
เอา
ไม่เห็นปากมันเป็นอะไร
เราไปขึ้นเฮือนเงา โอ้ย
คนเคยไปเนาะ
คนเคยไปอ้วนพร้อม เป็นได้ล่ะกินขนมนี่ กินอยู่ หึ
ขนมมันเนี่ย
ขนมตาลาย ไปมาเฮ้ย
ขนมเขา
อาเจนวด เอาเงินค่ากาแฟเนี่ย ขั้นขั้นหน่อยก็สิกินเลย พี่น้อง กาแฟเทียนคุณแม่เพิ่นซื้อให้แม่ทิพย์แล้วก็ซื้อให้พ่อใหญ่พาม ถุงหนึ่งพอดีเป็นสามถุง ถุงละสามร้อยหกสิบบาทพี่น้องก็เป็นเงินบาทถ้าเป็นเงินกีบนะถุงละ สองแสน สามสิบพันพี่น้อง เอามาให้เจหนวด ยายเขียวเอามาให้เจหนวดก็ได้เพราะว่าเพิ่นอยู่เทิงเฮือนพุ่นเนาะ ยังรอเจหนวด รอแม่ลูก มายืนทางนี้
มันเชียงดีเลย
เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ย นะ ซองละอันถุงละสามร้อยหกสิบบาทบ่ได้บุ๋มบ่
นี่
อืมสามถุงสามถุงกับพันแปดสิบบาทถูกต้องบ่
แม่น
อืมสามถุงเลยนะ
สามถุง
คุณแม่เพิ่นหาก็ฝากเงินมา เมื่อคืนนี่เขามาวังหนึ่งเขาออกมาให้ กาแฟนะเอาไปกินเรียบร้อยแล้ว
โดยโดยโดยสามถุง
เออย่างหลัดมาว่าสิให้ยายเขียวเพิ่นเอาลงไปให้นำเจหนวดเด้อเพิ่นน่ะเจหนวดอยู่ห้านเพิ่นน่ะเลยเลยลงมา
โดยโดย
ชอบถูก
พอดีเนาะ
อืม ใครก็กินใครก็กินถ้าคำว่ามันมีแห้งเดี๋ยวไปกินกันเป็นบ่
คัน เออ แม่น มัน
เจ้าเจ้าไปกินบ่จ้ะ
บ่ได้กินจักเทื่อ
เอาไปกินก็มีแห้งแท้ๆใครไปซ่องอ่ะซ่องอะไรเก้าพันอยู่
บ่ทันได้มีเงินซื้อ ซองเก้าพัน
มันดูซองเดียวเก้าพันพี่น้องซองอัน
เก้าพันกีบก็ตกเป็นเงินอันนั้นก็ประมาณแปดเก้าบาทแหล้ว
คันไหลเสียเงินบาทก็ธรรมดาเนาะ
สิบบาท
อืมคันไหลเสีย
สิบห้าบาทสิบห้าบาท
คันไหลเสียเงินกีบแล้วคือจังแพงแท้
ซองสิบห้าบาท ถ้าเป็นเงินอัน
อืม
ถ้าเป็นเงินบาทก็ได้
มันมีสามสิบซองพี่น้อง
แม่นบ่
อืม เขาเจ้าเขาเจ้าให้กินมื้อละซองตอนเช้า
บ่ได้นี่บ่ อืม
ไปไป
กินได้มื้อละซองนอกนั้นก็กินบ่ได้มันสิบ่เป็นยาแต่ว่าหรือจั่งใด มีสามสิบซองถุงหนึ่งก็กินได้
ต้องให้มันเป็นนั่นธรรมดา
เออ
บ่ต้องให้กินหลายมื้อละซอง
ถุงหนึ่งถุงหนึ่งก็กินได้อยู่เดือนหนึ่ง
มื้อละซองคันปกติคันระยะว่างนำ
อืมแบบคันมันไข้หั้นนะคันเรากินจนๆแล้วมันก็สิติด
ติดนะราคามันแพงอีก
เออหักกระเพนเนี่ยมันต้องติดอยู่แล้วคันกินนะ ติด ไปเฮ้ยเฮากับเมื่ออีร้อยขี่ป่ะฮะ
ว้าวเว้ยเมื่อ
เมื่อก่อนพี่น้อง
ไปได้แล้วเมื่อพะยะ
ย่างปล่อยดูค่ะ
บ่ได้มุ่งหน้าเมื่อแล้วมุ่งหน้าของเพื่อน
มุ่งหน้าเขาเอื้อนเวียดไปแล้ว
มาเมื่อเมื่อ รถคันนี้ก็ง่ายเต็มอยู่บ่
แม่บอกว่าขายเฮาขายเฮากับบ่ขาย สิดาวสิดาวกับบ่ขายให้
ใช้ต้องใช้แหละไปช้าบาทเอาแล้วไม่ไหวเลย
ถามอีกบาทนี่ขายโลดนี่ คันถามบัดนี้ขายโลดนี่พี่น้องเอ้ย ขายแต่ว่าราคาแพง
ได้นี่เข้าเก่าแล้วนะ
เออนะบ่ลงแน่นอนนะอันละหกเพิ่นนะ บอกว่า
ได้เข้าแต่ที่มันบ่ได้ มันบ่ได้ไปงุ้มจับมานี่นั่น
ขายตัวนี้ก็ได้นะคะแนนให้ผ่อนเป็นเดือน โอ้ยัง ยังบ่ไหวช่วงนี้ ผ่อนก็ยอมเสียก่อน
เดือนละเดือนละสองพัน
แล้วเราสองพันเราไว้ให้ใหญ่ขึ้นดีกว่า
เอ้าดีกว่าดิ ดีกว่าว่าง่ายขึ้นอีก
เมียวเมียว เมียว เดือนละสองพันแล้วไว้ให้อยากใหญ่ขึ้นดีกว่า แต่แล้วกันมีถอก่อน จักสองสามหมื่นแล้วใช้ดาวอีกดอก
พี่นาพุ่นแหล้วทั้งเอาว่าสิ
อืม
เอารถไปขี่ก่อนเด้อ
อืม เราบ่เอา
ว้าย
สำนีแล้วพี่น้องเมื่อก่อน